วันนี้พามาชม โบราณสถานที่น่าสนใจจุดหนึ่ง ในบรรยากาศแสงตอนเช้าครับที่ กำแพงเมืองของกำแพงเพชรเมืองมรดกโลกครับ ณ บริเวณนี้คือจุดที่เรียกว่าประตูผี เป็นประตูที่ออกนอกเมืองนะครับ โดยที่ ประตู จะเป็นประตูที่มีความสวยงามสมบูรณ์ ที่สุดในจำนวนประตูที่มีอยู่ในปัจจุบันหลังการบูรณะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร จากมุมมองที่เราเดิน จากในเมือง ออกนอกเมืองผ่านกำแพง ครับนี่คือกำแพงเมือง ของเมืองมรดกโลก ด้านนอกออกไปก็จะเป็นส่วนที่เป็นคลองน้ำ ล้อมรอบ กำแพงเมืองนะครับ กำแพงเมืองของกำแพงเพชรนั้นมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบสาม เมตรครับ เดิมจะเป็น คันดิน มีการนำศิลาแลง มาวางเทินทับ ให้มีความแข็งแกร่ง ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เราจึงมองเห็นส่วนที่เป็น ศิลาแลง ครับนี่คือความแกร่งของกำแพงเมืองกำแพงเพชร ในความเป็นประตูผีนั้นนะครับ ก็มีความเชื่อว่า เป็นประตูที่ ไม่ได้มีการ ลงยันคาถาใดๆครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางในการลำเลียงศพผู้เสียชีวิต ออกนอกเมืองไปบำเพ็ญกุศล นอกเมืองนั่นเอง ที่นี่จึงไม่มีการลงยันคาถา นั่นก็เป็น คติความเชื่อของประตูผีของเมืองโบราณ ต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่เมืองในสมัยประวัติศาสตร์โบราณก็มักจะมีประตูผี ดังที่เราได้ยินชื่อประตูผีตามเมืองต่างๆครับ ปัจจุบัน ประตูที่อยู่บริเวณ กำแพงเมืองครับ จะมี จำนวนประตู อยู่ทั้งหมดเก้าประตูครับที่มีร่องรอย ของการบูรณะครับที่เมืองกำแพงเพชร ประตูที่อยู่ใกล้ๆกันก็อย่างเช่นประตูหัวเมือง ไปทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าไปทางด้านขวาประตูที่อยู่ใกล้คือประตูสะพานโคม ซึ่งประตูสะพานโคมก็ถูกปรับเป็น ถนนครับ เป็นทางผ่านของถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง จากเมืองกำแพงเพชรไปยังเมืองสุโขทัย ครับนั่นคือประตูสะพานโคม ด้านบนของ ประตูนะครับก็จะเป็นจุดที่เชื่อมโยง เป็นทางเดินเรียกว่าเชิงเทิน ไปรอบๆกำแพง มองไปมุมนี้เราจะเห็นส่วนที่เป็นเชิงเทิน ที่สามารถจะเดิน ตรวจการลาดตระเวน ของทหารได้ครับ ในมุมมองที่มองออกไปนอกเมืองจะเห็นมีคลองแล้วก็มีคูน้ำอีกชั้นหนึ่งคูดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดิมจะมีคูดิน ชั้นที่สามอยู่รอบนอกด้วย เป็นลักษณะที่ บางตำราก็เรียกว่าตรีบูรก็คือ คูดินสามชั้นมีคลองสองชั้น ครับอยู่รอบๆกำแพงเมือง แล้วก็ที่กำแพงเองก็มี ส่วนที่เป็นใบเสมา เพื่อที่จะ มีช่องประทับอาวุธประทับปืนแล้วก็ตรงกลางของใบเสมาก็จะมีส่วนที่เป็น ช่องสังเกตการณ์ ครับนี่คือ สันฐานรอบๆนะครับ ของประตูผี มองยาวไปด้านนี้เราจะเห็นมีต้นไม้ขึ้น ตาม ทางเดินนะครับหรือเชิงเทิน ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นนี้ รากก็จะลงไปในส่วนที่เป็นดิน ที่อยู่ด้านล่างซึ่งเดิมเป็น คูดินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเพื่อ ชม บรรยากาศรอบๆนี่คือส่วนที่เป็นเชิงเทิน ที่ทหารสามารถที่จะ เดิน ลาดตระเวนตรวจการได้นะครับ ช่วงนี้จะเห็นว่าฝั่งขวามือใบเสมาก็จะ หักพัง ครับเหลือเฉพาะส่วนฐาน ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะไปได้รอบเลยนะครับ นี่คือกำแพงเมืองที่มีความยิ่งใหญ่ ของเมืองกำแพงเพชร ลักษณะกำแพงที่ยาวถึง ห้าพันสามร้อยสิบสาม เมตร จึงเป็นกำแพงที่เหลืออยู่ในไม่กี่เมือง ที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ ส่วนหนึ่งที่เมืองอื่นๆไม่เหลือนะครับ หรือกำแพงเพชรบางช่วงเองบางส่วน บางพื้นที่ กำแพงก็ไม่เหลือเนื่องจากการพัฒนานั่นเอง การเปลี่ยนแปลงของบ้านของเมืองที่มียุคสมัยที่ต้องพัฒนาเมือง ก็จะมีการรื้อออก ครับ หรือนอกจากรื้อก็มีการรุกต้องว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่ายุคสมัยของการจับจองพื้นที่ หลายๆเมืองก็จะถูก รุกเข้ามาจับจองครับ นี่คือส่วนที่เป็น เชิงเทินที่เราสามารถจะเดินได้ ไปรอบๆเมืองครับ ตั้งใจว่าวันนี้ให้มาชมแสงสวยๆตอนเช้า ครับ ก็ทำคลิป ประตูผีบ่อยๆ แต่ว่าก็ช่วงแสงที่แตกต่างกันออกไป ในการลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกไปนอกเมืองครับ ด้านนอกเมืองฝั่งที่เป็นป่าที่เราเห็น ในคลิปนั้นครับ เป็นพื้นที่ที่ปัจจุบันเรียกว่าอารัญญิก หรือว่าเป็นเขตวัดป่าที่มีวัด ชื่อดังที่หลายๆท่านมาเที่ยวนะครับ วัดช้างรอบ วัดสิงห์ วัดพระศรีอิริยาบถ วัดพระนอนครับ อยู่ด้านนอกครับ ซึ่งในอดีตนั้นเมืองก็ มีพื้นที่กว้างใหญ่ไม่เฉพาะในกำแพงเมืองเท่านั้น ครับ ยังมีพื้นที่นอกเมือง ที่มี จำนวนโบราณสถานอยู่มากครับ เราเดินไปอีกด้านหนึ่ง ถ้าเลยจากจุดนี้ไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ จะไปถึง โบราณสถานจุดที่เป็น ป้อม จะถึงป้อมก่อนนะครับ โดยที่ป้อมนั้นจะไม่มีประตูแต่เป็นป้อมกำแพงเมือง เรียกว่าป้อมเพชรครับ ไปด้านนี้จะเป็นป้อมเพชร ส่วน เลยป้อมเพชรไปถึงจะเป็นประตูสะพานโคม ไล่ต่อไปก็จะเป็นประตู ป้อมประตูวัดช้างครับ อยู่บริเวณที่อยู่ตรงข้ามทางที่จะไปวัดช้าง มีความร่มรื่นครับ แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ในทุกฤดูกาลครับ โดยเจ้าหน้าที่ ทีมทำความสะอาดพื้นที่ ของ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ในการเดินทางมาเที่ยวมาชมส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่ ขับรถมาชมได้เลยโดยที่ไม่ได้ มีค่าผ่านประตูใดๆเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นในเขตวัดป่าก็จะมี ค่าตั๋วเข้าชมสำหรับคนไทยก็ยี่สิบบาทนะครับ มีสอง มีสองพื้นที่ที่ต้องจ่ายค่าเข้าชม ก็จะมีพื้นที่ในเขตเมืองที่เป็นวัดพระแก้ววัดพระธาตุนะครับ อยู่ใกล้ๆศาลหลักเมือง กับพื้นที่อรัญญิกที่อยู่ด้านนอกเมือง ก็จะมี ประตูทางเข้าให้เราได้ผ่านเข้าไป ฟังข้อมูล นำเสนอโดย เจ้าหน้าที่นำเที่ยวของอุทยานนะครับ มองมุมนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับกับใบไม้ต้นไม้สวยๆเขียวๆนะครับ ให้ได้ชมประตูผีหลายๆมุมแล้วกันนะครับสำหรับแสงตอนเช้า มีบันได ลาดเอียง ขึ้นไปยังด้านบนเชิงเทิน สำหรับเมืองกำแพงเพชรนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น กำแพงเมืองก็จะเป็นช่วงที่ อยุธยา เรืองอำนาจขึ้นมาเหนือพื้นที่กำแพงเพชรซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน ระหว่างกำแพงเพชร กับล้านนานะครับ แต่ในช่วงสุโขทัยนั้นก็จะเป็นเมือง หน้าด่านของสุโขทัยกับอยุธยา แต่ช่วงปลายสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงอยุธยาก็จะเข้ามา ครอบครองพื้นที่เหนือพื้นที่ ครับนี่คือความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันระหว่าง อาณาจักรสุโขทัยกับอยุธยา สำหรับเมืองกำแพงเพชรนะครับ ในการวางเรียงก้อนศิลาแลงครับจะใช้ ด้านกว้างสลับด้านยาวนะครับ เพื่อให้มีความแข็งแกร่งจะใช้วิธีวางเรียงในลักษณะ กว้างสลับยาว ครับ เมืองกำแพงเพชรมีแหล่งศิลาแลงโดยเฉพาะเนินที่เป็นอรัญญิกด้านนอกเมืองนะครับ จะมี ศิลาแลงอยู่ใต้ดินจำนวนมากนั่นคือที่มาของ แหล่งศิลาแลงที่ใช้ ในการก่อสร้าง โบราณสถานที่เมืองกำแพงเพชร ไม่ได้ขนมาไกลนั่นเองนะครับ ศิลาแลงในการวางเทิน กำแพงเมืองจึงมีจำนวนมาก ครับนับล้านก้อน เพราะกำแพงมีความยาวครับ ที่หลงเหลือในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ จะพาท่านกลับมาที่ ประตูผีเรื่อยๆเป็นระยะนะครับแสงจะสวยในแต่ละฤดูกาลแต่ละช่วงเวลา ถ้าได้จังหวะมีโอกาสก็จะแวะถ่ายคลิปฝากทุกท่าน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยกระตุ้นแรงบันดาลใจให้ มีการท่องเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์เมืองโบราณ โดยเฉพาะกำแพงเพชรเมืองมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนพร้อมๆกับสุโขทัยศรีสัชนาลัยนะครับ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยูเนสโกได้ อนุมัติให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก หวังว่าจะอยู่ในแผนการท่องเที่ยว ของทุกท่าน ครับและนี่คือเรื่องราวมุมมอง นำชม ประตูผี หรือว่าผีเกต กำแพงเมือง กำแพงเพชร ในเช้าวันที่สดชื่นอากาศดี ไม่มีฝนครับ กับพื้นที่ที่เงียบๆเหมาะกับการออกกำลังกาย แล้วพบกันเรื่อยๆนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดติดตามชม เรื่องราวของประวัติศาสตร์ โบราณสถาน ของเมืองกำแพงเพชร